ให้ทายก่อนว่าสิ่งนี้คืออะไรไหนบอกว่าไม่ให้มือใหม่บ้าอุปกรณ์ แต่นี่ซื้ออะไรมาก่อน นี่มันคือตัวตึง อะไรตัวตึง มันคือมนุษย์ต่างดาวเพราะมันแปลงร่างได้เฮ้ยคือมันยืดหดได้เยอะมากไม่น่าเชื่อ พี่เมริอะซื้อเพราะสิ่งนี้เลย คือเขาแถมถุงให้ <laughs> ไม่ใช่อันเนี้ยแค่ส่วนหนึ่งที่ตัดสินใจซื้อ คือพี่เมลีซื้อเพราะสิ่งนี้เลย เวลาเราออกไปข้างนอกมันหนักใช่ไหมล่ะเขามีที่แขวนเสื้อแขวนกระเป๋าให้เราด้วย เฮ้ยมันเจ๋ง บ้ามันไม่ใช่ มันคือที่แขวนถุงทรายค่ะ สมมุติว่าเวลาเพื่อนๆออกไปถ่ายนอกสถานที่แล้วมันเสี่ยงว่าลมจะพัดปลิวเนี่ย ลมพัดตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ย เราสามารถเอาหาของหนักๆมาถ่วงแขวนตรงนี้ได้ เนี่ยค่ะ สมัยเป็นมือใหม่ดูสิเขาว่าอะไรมาก็นะคะ ไม่ทันหาข้อมูลเลยเนี่ยร้อยเก้าเก้านะคะ ถามว่าคุ้มไหมอ่ะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยดีเลยเพราะมันเนี่ยเห็นไหมดูสิขาแบบเนี้ยกับขาแบบเนี้ย เวลาที่เราไปใช้งานนะ เพราะตอนแรกเราก็ไม่รู้ไงว่าเออสภาพอากาศข้างนอกมันจะมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีประสบการณ์แล้วก็เลยอยากที่จะเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ ตอนที่พี่เมลีซื้อเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทเองต่ำกว่าห้าร้อยอีกอ่ะตีตัวเลขกลมๆห้าร้อยตัวเดียวจบนะคะ กับอีสี่ห้าอันเนี้ยซื้อมากองเต็มบ้านพี่เมลีถึงบอกว่ามือใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งไปบ้าอุปกรณ์นะคะ หาดูรีวิวเยอะๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเห็นว่ามันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างเนี้ย มันไม่ใช่ว่าของมันไม่ดีนะจ๊ะเพราะเพิ่งแกะกล่องมาเลย แต่เขาทำไว้ให้สำหรับตอนที่เราตั้งในพื้นที่ที่มันขรุขระเนี่ย นี่ไงตรงที่เราบอกว่าตรงที่มันกอกแกกกอกแกกเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าไปเจอที่พื้นไม่เรียบใช่ไหมตรงเนี้ยมันยังปรับได้เนี่ยเพราะว่ามันหมุนได้ค่อนข้างดีเลยยกก้อนหินออกซะจบไหม สิ่งนี้คือความหมุนได้ แต่ว่ามีความหนืดนิดๆ เอาแล้วถามว่าจะหมุนไปทำไม เอ้าบางทีเวลาเธออัดคลิป หรือว่าถ่ายงานเนี่ย เธอไม่ได้ตั้งตรงอย่างเดียวถูกไหม เธออาจจะถ่ายสินค้าด้วย ดังนั้นการหมุนได้เยอะขนาดนี้ เฮ้ย มันคือสิ่งดีเลยทีเดียว